Target is an armored truck.
จู่ๆก็งานเข้าเฉยเลยแหละครับ หลังจากพระเอกหนุ่มคนดังแอนเซล เอลกอตนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่อง Baby Driver ถูกหญิงสาวคนหนึ่งครับ กล่าวหาว่าเขาข่มขืนเธอตอนอายุ 17 ปี โดยฝ่ายของแอลกอตยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวคนดังกล่าว แต่เขาขอปฏิเสธข้อหาข่มขืนทั้งหมดครับ โดยข่าวอื้อฉาวกับพระเอกหนุ่มคนดังเกิดขึ้นหลังจากที่มีหญิงสาวที่ใช้ชื่อว่าแกบบี้ได้ให้ข่าวผ่านทาง Twitter ครับว่าเธอเคยตกเป็นเหยื่อของดาราชื่อดังอย่างแอนเซล เอลกอตที่เธอคบหาดูใจเมื่อ 6 ปีก่อนครับโดยในข้อกล่าวหาที่ว่ามีการระบุว่าแอนเซล เอลกอตลงมือขืนใจมีเพศสัมพันธ์กับเธอทั้งที่เธอไม่ยินยอมพร้อมใจเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วครับ โดยในข้อความระบุนะครับว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ถามฉันเลยว่าพร้อมหรือเปล่าทั้งที่รู้อยู่แล้วว่านั่นคือครั้งแรกของฉัน ฉันได้แต่ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดตอนนั้นฉันยังไม่พร้อมรู้สึกเหมือนจิตหลุดหลุดลอยไปด้วยความช็อกนี่คือข้อความที่แกบบี้เขียนลงใน Twitter ส่วนตัวครับโดยเจ้าตัวอ้างว่าแอนเซล เอลกอตพยายามชวนเธอเล่นเซ็กหมู่กับเด็กวัยรุ่นอีกคนด้วยครับโดยระบุว่าฉันไม่แคร์ว่าคุณคิดว่าเขาจะหล่อแค่ไหนเขาคือผู้ชอบข่มขืนและชอบมีอะไรกับเด็กเขาควรจะได้ไปอยู่ในคุกตัวเธอเองยังบอกนะครับว่าเธอเนี่ยเริ่มมีอาการเครียดสะสมและมีภาวะตื่นตระหนกอยู่เป็นระยะครับ ซึ่งถ้าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงนะครับก็น่าจะเกิดขึ้นประมาณปี 2014 ครับฝ่ายหญิงเนี่ยอายุประมาณ 17 ปีถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยคำนวณด้วยตัวเลขปัจจุบันนะครับณเวลานั้นแอนเซล เอลกอตจะอายุประมาณ 20 ปีครับ โดยล่าสุดนะครับแอนเซล เอลกอตได้ออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วอย่างที่บอกครับเจ้าตัวปฏิเสธแต่ก็ยอมรับถึงความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นครับโดยตัวพระเอกหนุ่มให้สัมภาษณ์ว่าแกบบี้กับผมมีความสัมพันธ์กันจริงแต่เป็นความสัมพันธ์ตามปกติช่วงสั้นๆและไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมาย โดยแอนเซล เอลกอตเองเชื่อว่าเหตุผลที่ทำให้แกบบี้ออกมาให้ข่าวโจมตีเขาอย่างรุนแรงน่าจะเกิดขึ้นเพราะทั้งคู่เลิกกันแบบไม่ค่อยดีครับจนอาจจะทำให้เธอเสียใจและเจ็บแค้นก็จนถึงปัจจุบันโดยแอนเซลบอกว่ามองย้อนกลับไปแล้วตัวเขาเองก็รู้สึกรังเกียจและอับอายกับท่าทีที่เคยแสดงออกกับเธอในตอนนั้นจริงๆครับ แอนเซล เอลกอตเริ่มมีชื่อเสียงจากหนังวัยรุ่นที่มีชื่อว่า The Fault in Our Star และยังมีผลงานดังๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Divergent หรือ Baby Driver ครับโดยในปีนี้น่าจะเป็นปีที่แอนเซล เอลกอตได้รับความสนใจอย่างสุดๆนะครับเพราะว่าเจ้าตัวได้รับคัดเลือกให้เป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง West Side Story ในฉบับรีเมคที่กำกับโดยพ่อมดแห่งฮอลลีวูดอย่างสตีเวน สปิลเบิร์กครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าข่าวที่เกิดขึ้นกับกรณีของแกบบี้ครั้งนี้จะกลายเป็นข่าวฉาวที่ออกมาและส่งผลถึงขั้นสกัดความสำเร็จในอนาคตของแอนเซล เอลกอตหรือไม่ครับ